นะครับจากร้านเช่าชุดครูวาส่งเข้าประกวดครับ
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสอง น้องแอปเปิลนางสาวสุนทรีสาขา อายุ สามสิบสี่ ปี ปัจจุบันรับราชการเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ที่โรงพยาบาลทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ร้านเช่าชุดครูวาส่งเข้าประกวดค่ะ เมื่อหัวใจโดนย่ำยีแล้วหนีทิ้ง หวังรักจริงจากใครได้บ้างหนอ น้องแอปเปิลเป็นแม่ไม้ป้ายแดงช้ำน้ำตาคลอ อยากวอนขอคะแนนรักจากท่านกรรมการ ขอบคุณค่ะ
คุณเปิ้ลครับสุนทรีสาขา ร้านเช่าชุดครูวาครับคุณคิงลูก ไม่ไม่ป้ายแดงนะครับ <laughs> เนาะอะไรนะครับ เห็นไหมครูทิพย์ยังจะมีเสียงขึ้นมาอีกเห็นไหม
ค่ะเชิญหมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขสิบสามค่ะนางสาวปาริดาคัมพีร์นะคะคุณออยนะคะ
ขอเชิญครับ